นี้เรามาถึงวัดหลวงพ่อใหญ่แล้วหลวงพ่อชินราชเรากำลังพาพี่น้องไป รับบุญร่วมกันในสายความศักดิ์สิทธิ์ความเชื่อ แต่วัดนี้ผมมีปาฏิหาริย์มาก่อน แต่ก่อนผมเคยมาขออย่างหนึ่งแต่ผมบอกใครไม่ได้ แล้วผมได้สมปรารถนาจริงๆ แต่ว่าผมก็อยากจะมาอีกสักครั้งหนึ่งเพื่อจะขออีกอย่างหนึ่งเหมือนกัน วันนี้ได้มีโอกาสมาเองเลยเรามาจากสิงห์บุรีนะครับคุณพิพัฒน์วสุพัฒน์แล้วก็ผม มาด้วยกัน เป็นที่ที่อยากมามาก <laughs> เขาบอกว่าถ้าแต่งตัวไม่สุภาพเขาจะมีเสื้อผ้าให้เปลี่ยนรองเท้าต้องถอด แล้วเขาก็มีที่ไว้รองเท้า ตอนนี้ก็5 โมงโดยประมาณเนาะแต่ว่าคนก็ยังเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีคุณลุงกำลังพยายาม ร่วมทำบุญตามสายอ๋อตีติพาดเหรอลุงครับ ข้าวข้ามธรณีประตูแม้แต่กระเบื้องยังโบราณมากเลยครับที่เนี่ย มีเสน่ห์มีมนต์ขลังจริงๆระวังสะดุดนะครับ นี่คือหลวงพ่อที่สวยที่สุดในโลก สวยที่สุดในประเทศไทย ไม่มีที่ไหนสวยเท่านี้อีกแล้ว ผมเคยมาตอนนั้นเป็นสีดำ เพราะเขาลอกทองพอดี ศรัทธาศรัทธาแล้วก็ศรัทธานะครับ คือตอนที่ผมมาเนี่ย ผมขอด้วยตั้งใจที่สุด ตอนนั้นผมกำลังทุกข์ที่สุด แล้วสิ่งที่เราขอก็เป็นจริงได้จริงๆขอในสิ่งที่บอกใครไม่ได้ ไม่ได้ตัวผมเองผมก็ไม่อยากจะบอกตัวเองเช่นกัน แต่วันนี้ผมได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆรู้แต่หลวงพ่ออันนี้น่าจะเป็น พระนเรศวรเพราะนี่เมืองพระนเรศวรใช่ไหมล่ะ
ด้านหลังจะมีท้าวเวสสุวรรณเขาว่าอยู่ด้านข้างครับ
อ๋อมีด้วยเหรอ ตามภาพที่เห็นนะครับ ก็คือ มองแล้ว มันแน่นนะ เพราะว่าผมบอกว่ามีวัดต้นไม้นะครับแล้วเราก็บอกว่าสอนสวยสอนสวย ตรงนี้เขาบังคับแล้วว่าต้องวางนี้นะ นี่ไปต่อไหม ลองตามดู ลองไปเลย ขอให้เห็นแค่นี้เราก็โอเคแล้วนะ น่าจะเป็นที่วัดอาทิแน่นอน นี้เรากำลัง จะพาพี่น้องไปไหว้พระพุทธชินสีห์แล้วก็พระปรางพระปรางก็คือ ที่ผมแทนมือไปนี่นะฮะที่พี่น้องเห็นอยู่นี่นะ ผมมาทุกครั้งผมไม่เคยรู้เลยนะ คือก็มาที่นี่บ่อยนะแต่ไม่รู้ว่ามีพระปรางส่วนพระพุทธชินสีห์เดี๋ยวคงเจอนะครับ อ๋อนี่ที่หลวงพ่อนี่ หลวงพ่อเลยล่ะที่เรามาเมื่อกี้ พระพุทธชินสีห์พระไม้ ลองตามมาเดี๋ยวเจอครับถ้าไม่เจอเดี๋ยวกลับ ตัดสินใจง่าย กลัวที่สุดก็เขาจะปิดซะก่อน เดี๋ยวจะพาไปวัดนางพญาด้วยนะครับถ้ามีเวลา แต่ตอนนี้แน่นอนว่าหาพระพุทธชินสีห์ไม่เจอ แล้วก็น่าจะปิดแล้ว ปิดแล้วแน่ๆเลย ที่นี่สวยแต่ไม่มีนกพิราบแปลกมาก เมื่อกี้ไปวัด พอวัดหนึ่ง นกพิราบเยอะมาก แต่ที่พระจังเลย <laughs> ใช่หมดเลยนะครับที่พี่น้องเห็นตามภาพที่กำลังจับมาจากคุณพิพัฒน์วสุพัฒน์ เป็นที่ไว้อัฐิจริงๆเป็นที่ไว้อัฐิจริงๆมั่นใจได้เลยนะครับแต่ถ้าผิดก็ไม่เป็นไร นี่หมอง <laughs> โอ้ผมไม่รู้เลยว่าในนี้มีอะไรมากมาย มีเมืองเก่า เมืองโบราณเหลือแต่เสา นี่คือวิหารพระเจ้าเข้านิพพานที่เขามักจะไป กราบแล้วก็เอาหน้าเราไปแปะที่เท้าของ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ต่อได้เลยค่ะ
ขอให้ไลค์เราได้เป็นแสนแสนไลค์ล้านล้านไลค์เลย เอ้ยเขาปิดกี่โมงเนี่ย พระพุทธเจ้าเข้านิพพานพระพุทธเจ้าเข้านิพพานเป็นโบราณวัตถุชิ้นสำคัญของวัดพระศรีรัตน มหาธาตุวรมหาวิหารถือว่าเป็นการจำลองสังเวชนียสถานของพระพุทธเจ้าสมัยอยุธยามีลักษณะเป็นหีบบรรจุพระบรมศพทำด้วยศิลา ตั้งอยู่ จิตตาคารประดับด้วยลวดลายลงรักปิดทองสวยงามที่ปลายหีบพระบรมศพมีพระบาททั้งสองยื่นออกมาและ บริเวณด้านหน้าและด้านท้าย หีบพระบรมศพมีพระมหากัสสปะ เถระนั่งนมัสการพระบรมศพสถานที่เก็บพระบรมศพแห่งนี้ พุทธศาสนิกชนนิยมเรียกว่าวิหารพระพุทธเจ้าเข้านิพพานหรือวิหารหลวงพ่อสามพี่น้องความสำคัญของวัตถุโบราณชิ้นนี้คือถ้า พุทธศาสนิกชนท่านใดต้องการผลสำเร็จในสิ่งที่ตนปรารถนา ก็ให้ไปกราบหีบพระบรมศพและอธิษฐานผู้อธิษฐานก็จะได้สิ่งสมปรารถนาทุกประการ ขอบคุณมาก ตอนนี้จากวัดหลวงพ่อใหญ่ มาต่อที่วัดนางพญา เชิญครับตามมาเลย พวกนี้เราหยิบแล้วเราก็ใส่ตังค์เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับผมชอบอันนี้ แล้วเขาไปไหว้ทางไหนกันบนโน้นป่ะ อ๋อตรงนี้เลยเหรอจ้าจ้าจ้า ขอบคุณมาก เชิญก่อนเลยนะครับมาจากที่ไหนครับเนี่ย
มาจากเชียงใหม่
อ๋อไม่ทันแล้วครับตรงนี้เป็นที่เช่าพระเนาะ
ค่ะ
แล้วทำไมต้องมีกล้องให้เขาด้วยครับอ๋อเรามีของเก่าด้วยเหรอของกรุเหรอ
อ๋อ ของเก่าเมื่อกี้เขาขอส่องไปแล้วกล้องให้เขา
อ๋อนี่กรุเลยเหรอครับ
กู้เลย อันนี้200กว่าปีเลยค่ะนี่ของหลวงพ่อเจ้าวาดเลยค่ะ
เหรอ
ค่ะ
แล้วเท่าไหร่ครับเนี่ย
อันนี้10,000ค่ะ
อ๋อ
องค์เล็กจะ 5,000
แล้วทำไมวางไว้อย่างนี้ง่ายๆเลยล่ะ
นั่งเฝ้าค่ะ
อ๋อ
<laughs> อันนี้ของเก่าเลย
นายก10,000อันนี้5,000ถ้าสนใจอ่ะให้มาคุยได้เนาะ
ได้ อันนี้ 2496
นี่ อธิบายเพราะว่า
อันนี้สมัยปูโต๊ะปูแหวนหลวงพ่อทบหลวงพ่อรวยมาหมดเลยค่ะปลูกเสก อันนี้53เอ้ยนี่73 ปี อันนี้53 ปี การันตีผ้าแท้มีใบเซอร์ทุกองค์ค่ะ อันนี้200กว่าปี
นี่เป็นของเจ้าวาด
อันนี้ของหลวงพ่อสะสมไว้ค่ะก็จะแบบจำหน่ายค่าน้ำค่าไฟ อันนี้ขุดสร้างศาลาอดีตกุฏิและขุดเจอ
องค์ใหญ่นี่ 10,000
จาก10,000 ค่ะ
องค์เล็ก 5,000 นะครับ
องค์เล็ก 5,000ค่ะ
โอเคครับ ถ้ามีสนใจนะครับ
แต่ดูแล้วของจริงนะ
รับประกันค่ะ
ใช่อันนี้มันฟ้อง
รับประกันเลยค่ะ วางบนบันไดเลยค่ะเดี๋ยวถุงเท้าเปียก
อ๋อ พอ ตอนนี้ อันนี้แหละปัญหา <laughs> วัดนางพญาสมเด็จนางพญาเรือนแก้ว อ๋อ ไม่เคยเข้ามาถึง มากี่ครั้งกี่ครั้งก็แค่เดินอยู่ข้างนอกไม่รู้นี่ อ๋อเข้าใจแล้ว ตอนเมื่อกี้ที่เรามาถึง เราได้เจอพระนางพญาตัวจริงเลยล่ะ ขอโทษที่เรามาตรงนี้กันนะบาปหรือเปล่า ประตูเขาอย่างนี้เลยแท้แน่นอน